สวัสดีฮะสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DJ Capsa Official กันด้วย อยู่กับผม MC อาชัยกับ DJ Capsa เก๊กท่าทำไมเนี่ย <laughs>
DJ แคปซ่า MC อาไทย
ขอเสียงวัยรุ่นที่เพิ่งอกหักมาหน่อยได้ไหมครับคืนนี้ครับผม โยกไป เอาย่อลงไปย่อลงไปมาอ่ะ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  one two one two three ยกด้วยก็มี โยกมาโยก ที่กับมาจับเองมาโยกมาโยก ที่มาเที่ยวปับมากับพี่มันต้องซีมาโยกมาโยกผู้หญิงที่เขาว่ามีผัวแต่ก็อยากเสียตัวแล้วมาโยกมาโยกอ่ะขึ้นยานไปไปอ่ะขึ้นยานปับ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 อ่ะขึ้นยาน Let's go. Show me baby baby 1 2 3 2 1 อ่ะชานารุโตะอาวุจโบอาวุจบะคาถานารุโตะอาวุจโบอาวุจบะคาถานารุโตะอาวุจโบอาวุจบะพร้อมกันคาถานารุโตะอาวุจโบอาวุจบะโยกไว้เอวมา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 อ่ะอ่ะอ่ะโยกไว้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  Let's go
ไปไหนแล้วพี่ ไปไหนแล้วนะ
One, two, one, two, three. คาถานารุโตะอาวุจโบอาวุจบะคาถานารุโตะอาวุจโบอาวุจบะคาถานารุโตะอาวุจโบอาวุจบะพร้อมกันคาถานารุโตะอาวุจโบวุจบะไปค่ะ เอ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 วมาเอวมาเอวมาเอวมา Let's go เออ ไปค่ะ Shake it, shake it, shake. Woo! อ่ะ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 อย่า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  พร้อมกัน ไปขึ้นเรือเจลกันหน่อยดีกว่าทุกคน One two three four แจวมาเจ้าจับจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาเจ้าจับจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวปล่อยเจ้าเรือแล้วไปซื้อกระโพดเจ้าเรือแล้วไปซื้อกระโพดใครอยากเป็นโสดยกแก้วมาแก้วได้จ้าอ๋อเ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 ออ่ะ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 ยังไหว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 ค่ะไปค่ะ You call me baby baby on.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรือโชว์ เอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะจับไปเด้งไปไปเด้งไปอ่ะอ่ะฮู้ฮู้อย่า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  สาวโสดคนไหนเซ็กซี่ไว้ค่ะ เออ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  โยกไปโยกไปโยกไปดิ One two three two one ไปอัพขึ้นยานไปไปอัพขึ้นยานไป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  ย่อลงไปย่อลงไป ขอดูเอลดีหนีแฟนมาเที่ยวหน่อยได้ไหมครับคืนนี้ ขอดูเอวสาวๆหน่อยครับคืนนี้แล้วว่า ใครเอวดีหนีแฟนมาเที่ยวลุกขึ้นมาได้เลย อยู่พวกเรา MC ไทยกับดีเจแคปซ่าครับผม ฝากติดตามช่อง DJ แคปซ่า Official ได้ที่ช่อง YouTube เลยนะครับ เย้ ไม่มีเมียสายหัวไม่มีผัวสายตูดไว้เลยทุกคนนะ เฮ้ยแม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อโซก็โยกไปก็โยกมาอ้อไอ้แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อใสก็ย้ายไปย้ายมาไปย้าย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 ไปย้าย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 พร้อมกันย้าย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 